ยินดีต้อนรับสู่ Turbo Car วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับกระบะรุ่นใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบหก Nissan Navara ที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งความแข็งแกร่ง ความหรูหรา และการใช้งานที่หลากหลายนิสสันขึ้นชื่อมาโดยตลอดในด้านการสร้างรถกระบะที่ทนทานและไว้ใจได้ ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองหรือเส้นทางออฟโรด และกับ Navara รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้มาตรฐานก็ถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้นตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกไปจนถึงการตกแต่งภายในที่ทันสมัยและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย เพียงแรกเห็นภายนอกของ Navara รุ่นใหม่นี้สะดุดตาด้วยตัวถังที่ดูแข็งแรง กระจังหน้าใหม่ดีไซน์ดุดันไฟหน้าเลดทันสมัยที่ให้ความรู้สึกทั้งล้ำสมัยและบึกบึน เส้นสายตัวรถถูกออกแบบให้มีความโฉบเฉี่ยวไม่เพียงแต่เพื่อความสวยงาม แต่ยังช่วยลดแรงต้านลมเพิ่มความประหยัดเชื้อเพลิงและทำให้การขับขี่ราบรื่นมากยิ่งขึ้น ลักษณะโดยรวมของรถแสดงออกถึงความมั่นใจและความพร้อมที่จะลุยในทุกเส้นทาง เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารคุณจะสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงด้านความสะดวกสบายและความหรูหรา เบาะนั่งที่ออกแบบให้รองรับการนั่งระยะไกล พร้อมวัสดุพรีเมียมที่ให้สัมผัสนุ่มสบาย แผงหน้าปัดติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับการเชื่อมต่อแบบไร้สายทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้คุณเชื่อมต่อโลกดิจิทัลได้ทุกการเดินทาง นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยเหลือผู้ขับขั้นสูง เช่นกล้องมุมมองรอบคันระบบเตือนมุมอับสายตาและระบบช่วยเบรกฉุกเฉินที่เข้ามาช่วยเพิ่มความปลอดภัยตลอดเส้นทาง ด้านสมรรถนะ Navara สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ที่ถูกปรับจูนใหม่ให้ทั้งแรงและประหยัดในเวลาเดียวกัน ไม่ว่าจะต้องลากจูงบรรทุกหนักหรือออกทริปผจญภัยออฟโรด รถก็พร้อมรับมือด้วยพละกำลังและแรงบิดที่ตอบสนองได้ทันใจ ระบบช่วงล่างที่พัฒนาใหม่ให้ความมั่นคงและนุ่มนวลยิ่งขึ้น อีกทั้งระบบขับเคลื่อนสี่ล้อก็พร้อมลุยทุกเส้นทางที่ท้าทาย ในเรื่องของความปลอดภัยนิสสันไม่เคยละเลย Navara รุ่นใหม่นี้ติดตั้งเทคโนโลยีป้องกันอุบัติเหตุที่ล้ำสมัย ทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบเตือนออกนอกเลนและถุงลมนิรภัยรอบคันผสานกับโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรง ทำให้มั่นใจได้ว่าคุณและผู้โดยสารจะปลอดภัยตลอดการเดินทาง สิ่งที่ทำให้ Navara สองพันยี่สิบหก น่าสนใจยิ่งขึ้นคือความอเนกประสงค์ เพราะมันไม่ใช่แค่รถสำหรับงานบรรทุกหนัก แต่ยังตอบโจทย์การใช้งานแบบครอบครัวหรือไลฟ์สไตล์ได้อย่างลงตัว ทั้งกระบะท้ายที่แข็งแรงรองรับการใช้งานหนักไปจนถึงความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน ท้ายที่สุดแล้ว Nissan Navara สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง นวัตกรรมและความน่าเชื่อถือเหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถที่ทำได้ทุกอย่าง ทั้งการทำงานการเดินทางและการผจญภัยพร้อมรูปลักษณ์ที่ดูดีและเทคโนโลยีล้ำสมัย Navara รุ่นนี้พร้อมแล้วที่จะเป็นเพื่อนคู่ใจในการเดินทางสู่อนาคตอย่างมั่นใจและทรงพลัง